SCP สี่ศูนย์เก้า คือคริสตัลที่ไม่ว่าใครก็ตามที่สัมผัสมันแล้ว ร่างกายจะค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นคริสตัลตั้งแต่ขาจรดแขน และถึงแม้ว่าเราจะเอามือออกจากคริสตัลนี้แล้ว ก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงผลของมันได้ จนในที่สุดร่างกายก็จะค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นคริสตัลไปทั่วทั้งตัว และแตกสลายตายไปในที่สุด
ครับวันนี้เป็นคิวของลุงในช่วงรูปวาดจากทาง เอฟ ซี นะครับ เอาล่ะมาดูรูปแรกกันนะโว้นี่เจ้าหลานไซบอกกำลังยิงพลังและเจ้าหลานไซบอกเวอร์ชันสีแดงนี่นะเฮ้ยเห็นนะเนี่ย gman หายไปไหน ปรสิตคุงไททันและเจ้าหลาน หลานไซบอกในหลุม black hole และเจ้าปรสิตคุงที่กลายเป็นปลาน้อยอยากกินนูเทลล่าเจ้าหลานกลายเป็น The Ruler cameraman อัปเกรด speakerman โดนจัดการหัวหลุดเลยหลานไซบอกถือดาบคิริโตะหลานไซบอกแบบสวยสุดๆไปเลยเจ้าหลานปรสิตคุงและกองทัพ cameraman เจ้าปรสิตคุงเต็มไปหมดเลย cameraman แบบคน
ยังจำผมได้ไหม
ปรสิตคุงร่างสีแดงแบล็ก speakerman และคิริโตะปรสิตคุงร่างปีศาจโอเทริเทอร์แมนหัวยุงไซบอกร่างผู้หญิง
มองอะไรกันไม่เคยเห็นคนสวยเหรอ
ว่าเจ้าหลานไซบอกและปรสิตคุงไททันยืนคู่กันอย่างนี้โคตรเท่เลยเจ้าหัวกะโหลกสุดชั่วเหล่ากองทัพ cameraman เจ้าหลานร่างไซบอกถือดาบสุดเท่ หลานร่างไซบอกแบบเท่โคตรโคตรโอ้ยยังอาจารย์โกโจโอ้โหมีเต้ารูปสวยๆทั้งนั้นเลยนะเอาแล้วทุกคนจะพร้อมแล้วล่ะไปรับชม อี พี ร้อยเจ็ดกันได้เลยนะอากดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะ
งานขุดเหมืองนี่มันไม่ง่ายจริงๆเลยนะแอนดี้นั่นน่ะสินะแฟรงค์นี่เราขุดเหมืองกันมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้หยุดพักบ้างเลยนะเนี่ย นี่รีบทำให้มันเสร็จๆไปดีกว่านะเสร็จแล้วจะได้ไปหาอะไรดื่มกรึบกันสักหน่อยดีกว่ายังไงล่ะโอ้เป็นความคิดที่ดีนี่นะฮึบ นี่แฟรงค์ถ้าเกิดว่าเราขุดเจอทองขึ้นมาแล้วก็เราจะได้เลิกทำงานโง่ๆนี่แล้วจะได้กลายเป็นเศรษฐีสักทีนึงล่ะนะแต่มันคงเป็นไปไม่ได้แล้วนะ <laughs> ดูเหมือนว่าเราจะเจอของดีเข้าแล้วละอันดีคริสตัลอย่างนั้นเหรอ นี่มันแร่หายากดีนะ แร่ที่ผลิตเพชร diamond ราคาสิบกว่าล้านถ้าเราเอาไปขายจะต้องได้ราคาแน่ๆแฟรงค์ไม่คิดว่าจะมาเจอที่นี่เลยนะดี งานนี้เรารวยเละแล้วแอนดี้ แกทำอะไรของแกนะ ใครบอกว่าฉันจะรวยไปกับแก คริสตัลชิ้นนี้จะต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น ข้าจะขอรับเพชรนี้ไปเองแล้วกันนะส่วนแกนะกลายเป็นผีเฝ้าเหมืองอยู่ที่นี่แล้วกันนะ น้อยแน่แก เออ แล้วอะไรนะ เออ นี่มันอะไรกันเนี่ยแขนข้าแขนข้าทำไมเป็นแบบนี้ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
มันมาข้างนี้แล้ว รีบไปตามหมอมาเถอะ เกินจะตายไปคนเดียวเถอะ
อ๋อค่อยๆรามขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
ว้า เอาล่ะทั้งสองคนวันนี้ลุงเลี้ยงข้าวอาหารตามสั่งนะอยากกินอะไรสั่งได้เลย
เย้
ไปแล้วสิเอาไข่เจียวค่ะ
โง่ข้าวไข่เจียวอย่างนั้นเหรอ
ไม่ครับขอไข่เจียวล้วนๆเลย
สั่งทั้งทีทำไมไม่เอาข้าวด้วยล่ะ
ไอ้ ก็จะหัวยุงเลยสิครับคุณลุงคลิปที่แล้วสั่งข้าวไข่เจียวมาจะกินไข่คนเดียวหมดเลยแล้วให้ไปแล้วสิกินแต่ข้าวเปล่า
โอ้น่าสงสาร
น่ากินของมันมากๆมันไม่ดีต่อสุขภาพนะปรสิตคุงนี่เราเป็นห่วงนายนะ
ไม่ต้องมาพูดเป็นไซบอกแล้วแท้ๆยังจะกินเยอะอีกนั่นไหนเนี่ย
อ่าแบบว่ามันต้องการพลังงานเยอะหน่อยนะนะ
ละกุ้มใจ
น่าปรสิตคุงไหนๆเราก็อยู่กับคุณลุงแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเลยป้าครับ
อุ้ยมันเรียกใครป้า
ขอไข่เจียวเพียวๆสิบฟองให้เจ้าลูกหมานี่หน่อยนะครับ
เอ๊ะ สิบฟอง
ใช่แล้วจะได้ชดเชยไข่เจียวที่เราแย่งนายกินในแมป Roblox คลิปที่แล้วยังไงล่ะ
เอ๊ะ
ไข่เจียวเพียวๆสิบฟองได้แล้วค่ะ
เย้
กองไปชั้นๆเลย
กินยังไงหมดวะเนี่ยเอ๊ะ ถ้ามีหนูเทลาแล้วก็กินหมดแน่นอน นี่นะใส่ไข่เจียวเยอะๆเลย
ไข่เจียวใส่ช็อกโกแลตเนี่ยนะ
อ้าว
เงอนี่หลานเงยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลุงขอไปกดตังค์แป๊บหนึ่งนะ
โอ้ได้สิครับลุง
สั่งกันตามสบายเลยนะ
เอเราเองก็สั่งข้าวกินบ้างดีไหมนะ
อร่อย
ป้าครับขอปลาหมอคางดำผัดเผ็ดจานหนึ่งครับ
มาแถมให้ดำทั้งตัวไปเลย
เออ โอ้โชคดีชะมัดเลยแฮะตรงนี้มีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ไกลๆร้านเลยฮะ มีก้อนหินรูปร่างเหมือนเพชรอยู่ตรงนี้ด้วยแฮะเอ๊ะหรือว่ามีใครทำเพชรมาตกตรงนี้หรือเปล่านะเราเอาไปส่งป้อมตำรวจจะดีกว่านะเนี่ย เอ๊ะอย่าแตะของสุ่มสี่สุ่มห้าเลยดีกว่านะเกิดเป็นเพชรที่พวกโจรมันปล้นมาจากร้านทองจะทำยังไงล่ะเนี่ยมีอะไรมือเราขึ้นมาละแย่เลย รีบกลับไปหาร้านดีกว่านะ เอ๊ะ เงย ขับรถภาษาอะไรไว้เบื้องเงย โง่ตายแล้วสัมผัสเพชรเม็ดนี้จนได้เลยนั่นเนี่ยช่างมันเถอะก็ไม่เป็นอะไรหรอกนะ
สามชั่วโมงต่อมาหลังจากกลับมาจากกินข้าว
เกิดอะไรขึ้นครับลุง
เอ๊ะ เอ๊
แล้วลุงแขนลุง ทำไมถึงกลายเป็นเพชรแบบนี้ได้ล่ะลุง
โอ้ย ลุงเองก็ไม่รู้เหมือนกันและหลังจากที่กลับมาจากกินข้าวเสร็จ อยู่ๆลุงก็รู้สึกเจ็บที่แขนและขาแล้วมันก็กลายเป็นเพชรแบบนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะหลานเอ้ย
เอ๊ะอาการแบบนี้เหมือนปรสิตเคยอ่านเจออยู่นะเจ้าหัวอยู่
อ่านเจออย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอันนี้นะ นี่ไง นี่คือผลจาก SCP สี่ศูนย์เก้า คริสตัลแปลกประหลาดที่ถ้าเกิดว่าใครเผลอไปสัมผัสกับมันแล้วล่ะก็ ภายในสามชั่วโมงร่างกายจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นคริสตัลลามตั้งแต่ขายันหัว และสุดท้ายก็จะแตกและตายไปเลย
ว่าไงนะ
ว่าไงนะ
ใช่แล้วตายเลย
แล้วมีวิธีที่จะช่วยคุณลุงได้หรือเปล่าปรสิตคุง
อานี่ดันท้ายเขียนไว้อยู่นะผู้ทดลองคนหนึ่งได้ลองสัมผัส SCP สี่ศูนย์เก้าและลองให้ถึงขั้นวิกฤตเต็มตัว และรักษาด้วย SCP ห้าร้อยสภาพร่างกายนั้นหายเป็นปกติได้ภายในเก้าวัน
นั่นหมายความว่าเราต้องไปหา SCP ห้าร้อยอย่างนั้นเหรอ
แม่นแล้วล่ะ
แล้วเราจะไปหาได้จากที่ไหนล่ะเนี่ย
ก็คงมีที่เดียวแหละเจ้าหวยต้องไปขโมยจากสถาบันวิจัย เอส ซี พี ล่ะ
หาขโมยอย่างนั้นเหรอ
ก็ใครเขาจะให้ล่ะ
กันเรารีบไปกันเถอะปรสิตคุง
ให้ไวเลย เรามีเวลาเหลือไม่มากแล้วก่อนที่คุณลุงจะกลายเป็นคริสตัลไปทั้งตัว
โอ้ยทรมานแท้
งั้นเรารีบไปกันเถอะปรสิตคุง ทางไหนต่อปรสิตคุง
ข้างหน้าน่ะไม่ใช่ประตูเหรอเนี่ย
จับแน่นๆนะปรสิตคุง
อย่าบอกนะว่า
ไหนปรสิตคุงยาย ซี พี ห้าร้อยน่ะ
เฮ้ตามแผนที่ก็น่าจะอยู่ข้างหน้านี่นะ เอาในนั้นแน่
Access denied.
เหมือนจะกดไม่ได้นะเนี่ยปรสิตคุง
ไอ้ ฝ่ามาจนถึงนี่ยังต้องถามวิธีเปิดประตูอีกอย่างนั้นแหละ
อ้ายไม่ไหวแล้วโว้ย
ลุงผมกลับมาแล้ว รับไปเลย เป็นยังไงบ้างครับลุง เออลุงครับ
โง่ว่าไงหลาน
เย้
ลุงรู้สึกแข็งแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยหลานไง ขอลงไปวิ่งรอบบ้านสักยี่สิบรอบนะ ง่า
สรุปยาที่คุณลุงกินมันคืออะไรกันแน่เนี่ยปรสิตคุง
อ๋อ เอส ซี พี ห้าร้อยนั่นแหละมันคือยาที่รักษาได้ทุกโรคไม่ว่าจะโรคเกาต์โรคเบาหวานโรคความดันหรือสารพัดโรคก็รักษาได้หมดเลย
ไม่น่าละลุงโคตรดีดเลย
สุดยอดเลยหลานเอ้ยลุงรู้สึกมันกลับมาหนุ่มอีกรอบนึงเลย